สวัสดีครับกับสวัสดีพี่น้องสู่กูสู่คนนะครับผมมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วเนาะพี่น้องกับช่องครอบครัว Art Nandee นะครับผมอยู่กับผมบักหำอาร์ตผู้เก่าผู้เดิมนะครับผมมื้อนี้เดี๋ยวเฮาสิมารีวิวอุปกรณ์สำหรับถ่ายคลิปวิดีโอที่อยู่ในช่องครอบครัว Art Nandee ว่ามันสิมีกล้องแบบใดใส่ไมค์แบบใดใส่ขาตั้งกล้อง และโต๊ะนั่งเวลาถ่ายกินมันสิเป็นแบบใดพี่น้อง เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันได้เลยครับผมจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บักหำอาร์ตกับช่องครอบครัว Art Nandee นำเด้อครับผม ไปเบิ่งกันได้เลยครับผม ครับผมพี่น้องนี่แหละครับ อุปกรณ์ถ่ายคลิปของเรากสิมีนี่ ขาตั้งกล้อง อันนี้เป็น ขาตั้ง ขาตั้งไฟ ไฟเซลฟี่อะพี่น้อง ไฟไฟอันที่เขาแต่งหน้าพี่น้อง นี่ไฟมันแตกไปแล้วอันเนี้ยไฟมันสิติดอยู่บงเนี่ยพี่น้องไฟกลมๆอะพี่น้อง ก็เลยเอาดัดแปลงมาเป็นขาตั้งกล้องแล้วครับผม อันนี้ก็สิเป็น ไมค์ เป็นไมค์อัน ไมค์หนีบปกเสื้อ เป็นไมค์ไร้สายนะครับผม นี่ยี่ห้อมันพี่น้อง ที เอ็น วี ไอ เนี่ย ยี่ห้อมัน ราคากะ เก้าร้อยกว่าบาทพี่น้อง หนึ่งพันมีทอน ก็สิเป็น นี่พี่น้องเป็นไมค์กับ เป็นตัวรับสัญญาณนะครับผม เก้าร้อยกว่าบาทส่งมาจากประเทศจีนพี่น้อง ก็ใส่ดีอยู่ เก้าร้อยกว่าบาท อันนี้ก็สิเป็นพระเอกของเรานะครับผม เป็นกล้อง กล้องที่ใส่ถ่ายคลิปตั้งแต่ไปล่องแพมาพี่น้อง ตอนปีใหม่ กันนี้ก็สิเป็นกล้อง Fuji เอ็กซ์ ที สองร้อยนะครับผม นี่ครับผมภาพสวยภาพคมชัดพี่น้อง นี่เดี๋ยวสิเปิดให้เบิ้งพี่น้อง มันสิเป็นเลนส์ออโต้เฮ้ยเลนส์เลนส์ดิจิตอลนี่เขาเอิ้น นี่เดี๋ยวสิเปิดฝาว่าครับเบิ้ง นี่ครับผมภาพก็สิได้ประมาณนี้แหละครับผมจากในกล่อง อันนี้ก็ราคาประมาณ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย พี่น้อง สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย ส่วนอันไฟขาตั้งไฟขาตั้งกล้องบ่ฮู้คือกันก็สิร้อยกว่าบาทบ่เกินสองร้อยหรอกพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นมากับไฟเนาะพี่น้องก็ประมาณนี้แหละครับผม และโต๊ะนี่พี่น้อง เป็นโต๊ะสำหรับตอนที่นั่งถ่ายคลิปกินตลอดอะพี่น้อง นี่มันเตี้ยก็เลยเอาขามาต่อมองนี่พี่น้อง หาไม้มาตอกสี่ขาทางนี้ นี่กับทางผุนพี่น้อง ขามาต่อ ขามาต่อให้โต๊ะมันสูงขึ้นพี่น้องก็ประมาณนี้แหละครับผม เดี๋ยวสิใส่กล้องอันนี้ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับผมว่ามันสิเป็นจั่งใดพี่น้องกับไมค์อะเนี่ย เดี๋ยวสิใส่ไมค์ไมค์ให้พี่น้องได้ฟังพร้อมว่ามันสิเป็นเสียงแบบใดพี่น้อง ครับผม อันนี้เป็นภาพจากกล้อง Fuji เอ็กซ์ ที สองร้อย นะครับผม นี่เมื่อกี้ก็ใส่ iPad เครื่องนี้แหละพี่น้องถ่ายถ่ายตอนแรกให้พี่น้องได้เบิ่ง แล้วก็ใส่เป็นไมค์สาย Small Talk ซื่อๆครับพี่น้อง ต่อเข้ากับช่องเสียบหูฟัง iPad เด้อพี่น้อง ก็สิได้เสียงประมาณนั้นแหละครับผม ตอนต้นคลิป นี่ อันนี้ก็เป็นเสียงไมค์เป็นเสียงไมค์ไร้สายนะครับผม นี่ฟังเสียงเอาเลยครับผม นี่เดี๋ยวเคาะไมค์ให้เบิ่ง นี่เป็นจั่งใดพี่น้องก็ประมาณนี้แหละครับผมแต่จังใดสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้อง มารีวิวให้พ่อแม่พี่น้องได้รับเบิ่งนะครับผมว่าช่องครอบครัว Art Nandee มีอุปกรณ์ถ่ายคลิปแบบใดแน่ ว่าใส่ไมค์ใส่กล้องแบบใดครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมจังใดสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บักหำอาร์ตกับช่องครอบครัว Art Nandee นำด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ